สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ เมื่อนนกุลคุยกับน้องสาว แฟนคลับแห่คอมเมนต์กันรัวๆ ต้องบอกว่าหน้าตาดียกบ้านกันจริงสำหรับครอบครัวสันติธรกุลของหนุ่มนนกุลชานนท์และความรักของลูกๆบ้านนี้ที่สนิทสนมกันทั้งบ้าน ซึ่งจะเห็นได้จากนนกุลนั้นพาหวานใจอย่างแอปทักษอรไปเจอครอบครัวบ่อยๆทั้งพี่สาวและน้องสาว คุณพ่อและคุณแม่ และคลิปน่ารักน่ารักเมื่อนุ่นพิชากร น้องสาวของนนกุล ได้ลงใน TikTok ลองพูดทุกอย่างกับพี่น้องสองรอบ กับแคปชั่นว่า ยากที่สุดคือกั้นขำค่ะ แอดนนกุล แอดลุกนุ่มทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันรัวๆเลย เพราะช่างแตกต่างกับเวลาที่คุยกับแอปทักษอร เช่น เพิ่งเคยเห็นนนกุลวีนฉ่ำฮ่าฮ่าฮ่ากับน้องจะดุน่าจะเข้ม เสียงคุยกับแฟนกับน้องต่างกันเลย หน้าตาดีกันทั้งบ้าน คอนเทนต์หาเรื่องโดนวีน และไม่เคยเห็นชานนท์พูดแบบนี้ เอ็นดู เกือบโดนพี่ๆสวบเฮียจะวีนแล้ว พี่ชายซึนๆน่ารักขำตาม น่ารักค่ะ ถามอะไรเยอะแยะฮ่าฮ่าฮ่าพี่นนท์ดุแล้วนะ ถ้าเป็นพี่แอฟถามบ้างล่ะ คนตอบเริ่มท้อแล้วนะ เสียงขำตอนคุยกับนนกุลคืออร่อยเวอร์ น้องนุ่นกล้าหาญมาก ทางนี้เสียวหลังแทนเลย ใกล้ละอีกนิดเดียว ที่กับแฟนคืออ้อนแล้วอ้อนอีกนะเฮียนนท์